ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ลุงหว่างครับบ่าวต้อยแล้วก็
ออกนะพ่อ
ยูทูบเบอร์แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับก็ขึ้นมา
มาก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตามหาตาที่หายไปนะครับ
ภาพเป็นไงบ้าง
หายไปได้หลายวันแล้วเนาะอันนี้ก็
สัมมาอรหังนะครับสัมมาอรหังนะครับขอขอบคุณมากนะครับผม
ลุงหว่างกับบ่าวต้อยก็ ขึ้นมาตามหา
อาจารย์วิษณุนะครับผม
ตากันนะครับ อันนี้ก็ภูเขานะครับดู
เสียงเสียง
ขึ้นมา
ชัดภาพเสียงชัดนะครับภาพไม่ชัดนะโอเคนะครับผม
หลังเขาแล้วนะครับ นี่ก็ขึ้นมาหลังเขากันแล้วครับครับนี่ก็
ครับ
มีห้วยมีอะไร
นะครับคุณต้อย
นะครับนี่ยังมีน้ำอยู่นะครับ
นะครับดังบ้างไหมนะครับ
น้ำก็เยอะอยู่นะครับอันนี้ก็ภูเขานะครับ
สัมมา อรหังนะครับคุณพิษณุพงศ์นะครับผมอาจารย์พิษณุพงศ์นะครับขอบคุณ
ตามนี้นะครับ ครับนี่ก็เราก็ตามหากัน
ตามหากันนะครับผมตอนนี้อยู่ในป่าลึกนะครับผม
จน นู่นแล้วครับจนรอบล้อมภูเขากันแล้วเนาะ
สวัสดีทุกท่านนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ครับนี่ก็ยังไม่พบ อยู่นะครับเพราะว่าป่ากว้างนะครับภูเขากว้างมากเลยนะครับ
มีภูเขา
ต้องเอา นู่นแหละมาถึงสี่ห้าร้อย นู่นนะครับถึงจะ
นี่คอยไปลอง
โอ้ยโอ้ย
บ้างไหมภาพชัดบ้างไหม
โอ้
ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ โอ้ยขออนุญาตก่อนนะ
ครับนี่ก็ตามหากันจน จนทั่วเลยนะครับ
ม่นป่าเมื่อกี้นี้นะครับผมม่นดงม่นป่าเมื่อกี้นี้ รู้สึกว่าอาจารย์อยู่เหมือนกันคอยมาน้องนะ
ครับนูก็ ไปจากโน่นมาถึงนี่นะครับก็ยังไม่พบไม่เจออยู่นะครับเพราะว่าป่ากว้าง
เดินอ้อมมาถึงนี่เลยพ่อ
มากเลยนะครับ ป่ากว้างมากนี่ก็หลัง ขึ้นมาถึงภูเขาแล้วนะครับภูเขา
เห็นรอยแกตัดหวายอยู่ด้วยพอน้อง
ครับ ครับนี่ก็ ขึ้นมาตามภูก็จะมีหวายตามเลาะๆริมทางนะครับนี่ หวายนะครับนี่นะครับหวายนะครับแต่ว่ายังต้นยังเล็กอยู่นะครับ ครับนี่ก็หวายกันทั้งนั้นเลยนะครับนี่นี่ ครับหวายมันจะมีหนามนะครับมีหนามแบบนี้นะครับ ครับนี่ก็ต้นหวายนะครับเนี่ยใบมันจะเป็นแบบนี้ครับ หวายในภูนะครับภูเขานะครับ นี่หวายทั้งหมดครับหวายทั้งหมดเลยนะครับนี่ ครับนี่นะ หวายนะครับอันนี้ก็สงสัยตาก็จะขึ้นมาหาตัดหวายแถวถึงภูเขานะครับ ครับนี่ก็ลุงหว่างบ่าวต้อยนะครับ มาเป็นคู่นะครับ ก็ ต้องใช้ระยะห่างกันก็ไม่ไม่ห่างมากนะครับเรียกกันก็เสียงก็ยังถึงกันอยู่ ครับนี่แหละครับ ขึ้นมาตามภูเขานะครับ
สองคนนะครับ
เพราะว่าถ้าขึ้นมาหาอยู่หากินหาผักหาเออที่เออต่างๆนะครับ เราต้องขึ้นมาแถวนี้นะครับขึ้นมาตามภูเขากัน ครับดูนะครับ นี่นะครับ ครับแล้วก็ถึงภูเขานะครับ ขึ้นมาหาตากันนะครับ
กำลังใจนะครับผม
ก็หาก็ยังไม่เจออยู่นะครับ เพราะว่าป่ากว้างมากนะครับ
สามารถอะไรก่อน
ป่านั้นกว้างมากเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวดื่มน้ำอยู่ก่อนแป๊บนึงพ่อแม่พี่น้องนะ ดื่มน้ำอยู่ก่อนแป๊บนึง
ครับนี่ก็เดินมาเป็นสองสามชั่วโมงแล้วนะ เออก็ยัง หากันอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้า ถ้าพักเที่ยงเนาะถ้าตอนเที่ยงตอนบ่ายๆก็จะลงไป
โอ้ขอบคุณนะครับสี่สิบหกท่านนะครับเก้าร้อยสามสิบห้านะครับผมขอบคุณครับ
อืม โอ้มีคลื่นแล้วบ่บ่ต้อย
ฮะ
มีคลื่นแล้ว
ชัดไหมครับผม
อืม
คลื่นก็ตอนนี้ภาพชัดบ้างไหมพ่อน้องนะ อยู่กลางดงกลางป่าเลยนะตอนนี้มันมันเป็นบางจุดนะครับชากลางดงกลางป่าก็มันแล้วแต่จุดของมันนะครับผมถ้าจุดที่ว่า
อืม ครับแล้วก็ลุงหว่างก็
คลื่นสัญญาณดีก็มันจะเข้ามานะครับถ้า
มากับบ่าวต่อยนะครับนี่นี่ฮะ
ตรงไหนโนนๆมันก็จะมีคลื่นถ้าตรงไหนไม่โนน
ก็เดินตามหลังกันนะครับ แล้วก็ลุงก็ไปก่อนแล้วเนาะไปก่อนปึ๊บปึ๊บไปทางนู้นแล้ว
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตพักสักแป๊บหนึ่งพอน้องนะ ดูเดี๋ยวจะให้ดูสำรวจป่านะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูมองดูสำรวจป่าก่อน
นี่ก็ลุงหว่างก็ให้ เอฟ ซี นะครับดูสำรวจป่ากับลุงหว่างนะครับ
ป่า นี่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 พ่อน้อง
ครับแล้วก็ภูเขานะครับ เดี๋ยวลุงหว่างให้ ดูเรียบๆไปโน่นโน่นโน่นครับ
เดินทางมาต่อสู้ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่มุนโอมนะครับผมสู้ๆนะครับผมเอา
โอ้
บ่าวต้อยกกอกลุงวังกาแฟกกอกนะครับผม สาวนวลกกอกสาววันกกอกนะครับดึงกันด้วยสู้ๆนะครับผมไปด้วยกันนะครับดูบรรยากาศนะครับโอ้ มีแต่ดงแต่ป่านะครับผมน่ากลัวนะพ่อน้องนะ
ครับนี่ก็ดูเป็นสิ่งธรรมชาตินะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ดูดูนะครับ
สวยงามมากเลย
ครับแล้วก็ร่มเย็นนะครับโอ้ขึ้นมาภูเขาแล้วเย็นสบายนะครับ เย็นเย็นนะครับ ครับนี่ก็ดูนะครับ ป่าเขียวชอุ่มพุ่มสวัยเลยนะครับ
ลงแล้วขึ้นไม่อยู่หรอ
ยังละหึนอยู่
เจ้าเจ้าอัดคลิปบ่เนี่ยโอเค ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับผมแต่ไลฟ์ยังไม่ลงนะครับไลฟ์สักพักหนึ่งก็เดี๋ยว
ครับนี่ก็ลุงหว่างก็ให้ดูนะครับให้ดูธรรมชาติรอบๆก่อนนะครับรอบๆเลยนะครับ
อีกสักห้านาทีนะครับเดี๋ยวจะลงไลฟ์นะครับ ฟัง ย่าฮาเล่อีกสักห้านาทีเดี๋ยวัจะลงไลฟ์นะ
คร บ
โอ
นี่นะครับ
้
ครับลุงหว่างกับบ่าวต้อยก็เดินโน่นเราอ้อม
ไลฟ์อยู่ ต่อย
ภูมาจากโน่นแหละครับสามชั่วโมงกว่าๆนะครับ ให้เดินหาอยู่ ครับ นี่นี่นี่
เดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดินมาเรียบร้อยแล้วเดินมา
เดี๋ยวลุงหว่างให้ดูนะครับ นี่แหละครับ มันจะหนาทึบแบบนี้นะครับนี่ มันจะหนาทึบแบบนี้ครับ
ต้นไม้เยอะนะครับ
ครับนี่ก็จะเดิน อ้อมภูไปอีกนะครับอ้อมภูไปอีกโน่นแหละ เดี๋ยวก็ จะไปตาม
เนี่ย
หลัง ตามหลังกันไปนะครับ ก็เข้ามาลึกแล้วเนาะคราวนี้ก็ลุงหว่างก็ไม่ ยังไม่รู้จักว่า
ไลค์กดแชร์ด้วยด้วยทาง
ทางไหนทาง ลงนะครับแต่ว่าบ่าวต้อยก็คงจะรู้อยู่ อันนี้ก็ลุงหว่างก็ต้องให้บ่าวต้อยนำหน้านะ เออ ลุงหว่างเดินนำหลังเด้อ
เมาตอนนั้นเคยมาหาหน่อไม้จากข้างล่างนั้น
โอ้บ่าวต้อยก็เออก็ยังจำพื้นที่ได้อยู่เนาะ อืม ครับแล้วก็เสียง ลุงก็โน่นแหละข้างหน้านั่นแหละแล้วก็เดินตามหลังนี่แหละ
ข้างหน้านะ
เออข้างหน้านั่นแหละ
โอ้
ครับแล้วก็ชมชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ ชมบรรยากาศบรรยากาศไปติ้วติ้วลมเย็นพัดเย็นอยู่นะครับ
ภาพชัด เสียงชัดไหมพ่อพี่น้องภาพชัด
อ่าอันนี้ก็ ดื่มน้ำกันไปด้วยเดินไปด้วยนะครับ
เดินไปด้วยพักเหนื่อยไปด้วยนะครับดื่มน้ำไปด้วยโอ้
เหนื่อยก็พักนะครับอ่าแล้วก็หายเหนื่อยก็สู้ต่อนะครับ
ภาพชัดไหมภาพชัดไหมเสียงชัดไหม
อ่า
อืม
โอ้ยยุงก็มาแล้วนะครับมาเยอะๆแล้ว
ยังเยอะนะพ่อพี่น้องยังเยอะ
ยุงเยอะแล้วเด้อ เดี๋ยวลุงวางเดิน ไปแป๊บหนึ่งก่อน
ช่อง
เดี๋ยวลุงหว่างเดินต่อแป๊บหนึ่งเดินก่อนบ่าวต้อยก่อน
ภาพชัดบ้างไหมพ่อพี่น้องภาพชัดบ้างไหม
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูดู บรรยากาศไปก่อนนะ ครับแล้วก็เดิน ตามหากันจนโน่นละครับ จนจะค่ำนั่นแหละ โอ้ข้างบนนี่นะครับ นี่ป่ามันรกมันทึบนะครับ มันทึบมากเลยนะครับ หอมหอม หอม หอมรากไม้นะครับรากไม้หอมมาก อ๋อ ครับนี่ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างด้วยนะครับ ครับแล้วก็ติดตามลุงหว่างกันด้วยนะครับ ครับวันนี้นะครับขึ้นมา ตามหาตาที่หายไปนะครับ ก็ขอให้เจอนะครับสาธุสาธุนะครับ ครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ